ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station
สวัสดีครับผมแป้ช่องพ่อบ้าน Station นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเราก็จะมารีวิวที่พักแล้วกัน เป็นที่พักที่เราพักกันในคลิปที่แล้วนะฮะในคืนสุดท้ายนะครับผมคิดว่าต้องมีคนสนใจแหละเพราะว่ามันเป็นฉากปิดในเทปที่แล้วนะครับผมก็จะเป็นบ้านพักสไตล์แบบนี้นะฮะเท่าที่เราสอบถามกับทางเจ้าของมาเขาบอกว่าทางฝรั่งต่างประเทศเนี่ยเขาก็ชอบมานอนกันแล้วมันก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยประมาณนี้เลยนะฮะ Wi-Fi ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นก็มีถ้าสนใจยังไงนะก็เดี๋ยวผมทิ้งตัว เพจไว้แล้วกันเพจของที่พักตรงนี้นะฮะแต่ก่อนจะไปดูเพจกันตรงนั้นเดี๋ยวเราให้ดูที่พักแล้วกันว่าหน้าตาประมาณไหนนะครับอันนี้คือที่พักที่อยู่ด้านหน้านะฮะเจ้าของบอกว่าเป็นที่พักที่มีเตียงใหญ่ที่สุดนะครับผม ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ <laughs> ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันเราก็ขอถือวิสาสะไปแล้วกันเพราะว่า วันนี้เนี่ยมีเราอยู่แค่คนเดียวในที่พักนะฮะ ผมก็จะถ่ายแบบเรียวๆไปแล้วกันนะครับผม ประมาณนี้อ่ะขึ้นมาลำบากนิดนึง แล้วก็ เปิดประตูมา เว็บ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ มีแอร์พร้อมนะครับผม อยู่จังหวัดลพบุรีนะฮะอันนี้ห้องน้ำไม่รู้จะอยากดูหรือเปล่าเปิดให้ดูหน่อยก็ได้ เผื่อบางคนซีเรียส ก็จะเป็นประมาณนี้ นะฮะห้องน้ำมี เครื่องทำน้ำอุ่น สบู่แชมพูอะไรให้นะฮะ ชักโครกก็มีสายชำระให้เรียบร้อยนะครับผมมีหลังคานะมีหลังคาไม่ต้องกลัวฝนตกนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับห้องน้ำปิดก่อน นอกจากด้านไหนได้มีทีวีให้ด้วย นะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะวิว มันจะเป็นพืชไร่ไม่รู้อะไรเหมือนกันแต่ไกลๆตรงนู้นน่าจะเป็นอ้อย <laughs> นะครับสำหรับ ห้องนี้ก็ประมาณนี้แกยังไม่ได้เตรียมอะไร นะฮะเพราะว่าเราพักหลังนู้นไกลๆตรงนู้นนะฮะส่วนหลังที่เรานอนนะฮะที่ผมนอนอยู่ก็จะเป็นหลังนี้ นะครับ มันก็จะมีซากอารยธรรม <laughs> ลงเรือของเมื่อคืนอยู่บ้างนี่นะฮะ ก็จะมี ที่นั่งให้นั่งกินได้ตรงนี้นะข้างบนเป็นอย่างนั้นนะฮะด้านในแต่มันรกๆอยู่อย่าดูเลย <laughs> เขิน แล้วก็มีส่วนกลางประมาณนี้เอาไว้ทำกิจกรรม activity ได้นะครับ ตอนนี้กำลังวาดรูปกันอยู่ นะฮะ เดินไปเรื่อยๆมีจุดโชว์ของเก่าของพี่เขา มีจักรยานมีมอเตอร์ไซค์อะไรเขาเนี่ยโชว์ตรงนี้แล้วก็จะมีอีกหลังหนึ่งคือหลังนี้ นะครับด้านล่างของหลังนี้สามารถ ตั้งวงกันได้นะตอนดึกๆนั่งคุยนั่งอะไรกันไปนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไป อยู่ริมน้ำแบบนี้เลย ถ้าช่วงหน้าน้ำหน่อยก็จะขึ้นสูงกว่านี้นะมีเรือให้พายเล่นด้วย นะครับเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ สไตล์แปลกๆนิดนึง สามารถส่องทางนี้ได้แต่ห้องน้ำจะแยกออกจากกันนะฮะออกจากห้องนอนจะเปิดก่อน จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของห้องน้ำก่อนเลยนะห้องน้ำอยู่ข้างนอกซะด้วย ประมาณนี้นะก็จะน้ำอุ่นพร้อมนะครับผม แล้วก็จะมีโถงอยู่ตรงกลางคุณสามารถนั่งในนี้ก็ได้ถ้าไม่อยากลงไปข้างล่างนะครับ ก็ร่มรื่นดีเดี๋ยวให้ดูข้างในแล้วกัน นะ ที่จับก็เก๋ดีเหมือนกันนะ <laughs> เป็นบ้านที่เจ้าของเขาประกอบขึ้นมาเองนะเฟอร์นิเจอร์ของเก่าอะไรแบบนี้ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันเป็นสไตล์เฉพาะกลุ่มเราก็เอามาแนะนำกันเผื่อใครสนใจ แล้วก็ปิดประตูบ้านกัน นะมีอะไรเนี่ยนกหวีดเหรอ ใส่กรอบด้วยเหรอ ก็ลักษณะแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆแล้วกัน ในเทปที่แล้วนะฮะที่ผมเลือกพักที่นี่เพราะว่าผมไม่อยากจะขี่รถยาวๆวันเดียวจากเพชรบูรณ์ กลับกรุงเทพผมก็เลยเลือกที่จะหยุดหย่อมตัวเองไว้กลางทางก่อน แล้วเผอิญก็เปิดเจอที่นี่พอดีนะฮะ ก็เลยลองดู ลองสุ่มๆมานะครับผม ก็ไม่แย่นะใกล้กรุงเทพดีด้วยราคาไม่แพงนะฮะคืนหนึ่ง450 บาท <laughs> นะเดี๋ยวย้อนกลับไปจากบ้านที่ผม นอนแล้วกัน ถ้ามองย้อนจากที่ผมอยู่เนี่ยบ้านที่ผมนอนก็คือหลังข้างหน้านะฮะหลังที่เราดูเมื่อกี้ก็คือหลังนี้มันเป็นสไตล์เฉพาะกลุ่มจริงๆไม่ใช่ว่าทุกคนจะชอบสไตล์แบบนี้นะฮะ อย่างที่แจ้งไปนะครับผมก็จะมีลานบาสเกตบอลด้วยเดี๋ยวหาทางลงตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยโอ้ มาอีกจุดหนึ่งก็จะมีลานตรงนี้เห็นพี่เขาบอกว่าถ้ามากันเยอะๆเขาก็จะนั่งตั้งวงสนทนากันแถวๆนี้แหละ นะฮะแล้วก็จะมีบ้านพักอีกหลังหนึ่งนะครับ หลังนี้เหมือน แกทำความสะอาดอยู่ว่ามีตากผ้าห่มอยู่ ไม่ขึ้นไปแล้วกันนะฮะ มีลานจอดรถนะฮะสำหรับคนที่อยากเอารถยนต์มานะครับผมแล้วก็ยังมีไกลๆตรงนู้นอีกหลังนึงกำลังก่อสร้างอยู่ <laughs> นะฮะ ก็โดยรวมรอบๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็เช่นเดิมนะฮะย้ำอีกครั้งแล้วกันถ้าใครชอบสไตล์แบบนี้อยากมานอนเล่นบ้างมันก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่ เดี๋ยวจะเอาเป็นจุดหย่อมตัวเองก่อนเข้ากรุงเทพเรื่องสุดท้ายนะฮะถ้าเดินทางไกลๆก็ลองกดที่เพจแล้วดูบรรยากาศเขาแล้วกันแต่ว่า พี่แกก็ใช้โซเชียลไม่ค่อยเป็นนะรูปก็อาจจะ ไม่รู้สิผมก็ไม่รู้ว่าใครถ่ายให้แกแต่ก็ลองดูแล้วกันนะครับถ้าสนใจยังไงนะฮะก็ฝากกับบ้านพักสไตล์ครันที่ แนวๆนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับเทปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับจนกว่าพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ